ธนูหลี่กวาง ศาสตราเทพแดงรุ้ง ความสามารถและ skill จะเป็นอย่างไรนั้นนะครับ ไปรับชมได้ในคลิปนี้เลยนะครับ สวัสดีครับ เราก็ยังอยู่กันกับเกมบันทึกลับสามก๊กเหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะเป็นการสรุปข้อมูลนะครับและ skill ของธนูหลี่กวางนะครับ ซึ่งผมนะครับได้ทำการสรุปข้อมูลนะครับให้สั้นลงนะครับเพื่อง่ายต่อการรับชมนะครับ ซึ่งเพื่อนๆนะครับสามารถรับชมได้ในคลิปนี้เลยนะครับ อันดับแรกนะครับเราก็มาที่ skill ศาสตราเทพนะครับเคล็ดสอน combo เมื่อเริ่มการต่อสู้นะครับผู้ที่ใส่นะครับจะได้รับค่าจิตสังหารนะครับ100 แต้ม และค่าโกรธนะครับอีก 4 แต้ม และจะได้รับเกราะทหาร 300 แต้ม เกราะทหารนั้นนะครับ1แต้มนะครับจะลด damage ได้ 0.2% และสามารถลด damage ได้ทุกประเภทเลยนะครับ ต่อมานะครับและทุกครั้งนะครับที่ผู้สวมใส่นะครับได้รับ damage จากศาสตราเทพของฝ่ายตรงข้ามนะครับจะมีโอกาส 35% ที่จะถูกทำลายเกราะทหารนะครับ30 แต้ม และจะได้เพิ่มโบนัส damage และเลี่ยง damage นะครับให้ฝ่ายตนทั้งหมด 15% นาน 2 รอบนะครับและเมื่อแม่ทัพโจมตีออกไปนะครับจะปล่อยศร combo 1 รอบนะครับจะสุ่มศัตรู1แถวนะครับทำ damage ศาสตราเทพ 1,200% และก็จะเสริมเอฟเฟกต์นะครับกระเด็นกับฉีกขาดนะครับให้กับศัตรูทับนาน 2 รอบ ในความหมายของเอฟเฟกต์กระเด็นนั้นนะครับก็จะหมายถึงว่าเมื่อแม่ทัพนั้นนะครับถูกโจมตี damage ที่ได้รับนะครับจะแบ่งให้กับแม่ทัพในแถวเดียวกัน 20% นะครับหรือถ้าไม่มีแม่ทัพในแถวเดียวกันนะครับก็จะโดนคนเดียวเลยนะครับแรงขึ้นกว่าเดิมนะครับและความหมายของเอฟเฟกต์ฉีกขาดนะครับก็จะหมายถึงว่าเกราะทหารเอฟเฟกต์ลด damage นะครับจะมีความสามารถลดลงนะครับ 15% ซึ่งในเอฟเฟกต์กระเด็นกับฉีกขาดนี้นะครับเราเป็นผู้ทำให้กับฝ่ายตรงข้ามนะครับ skill ต่อมานะครับก็เป็น skill ท่าไม้ตายนะครับทะลวงเมฆยอแสงเมื่อแม่ทัพถูกโจมตีนะครับจะได้รับตราทะลวงเมฆ1ชั้นนะครับตราทะลวงเมฆนี้นะครับจะอยู่ได้ตลอดทั้งการต่อสู้เลยนะครับซึ่งความหมายของตราทะลวงเมฆนี้นะครับก็จะหมายถึงว่าศัตรูนะครับ2แถวที่เราโจมตีออกไปนะครับที่มีพลังโจมตีสูงสุดจะเกิด damage ศาสตราเทพ 2,000% และเราจะลดค่าจิตสังหารศัตรูนะครับได้100 แต้มและยังสามารถยกเลิก debuff ให้กับเรานะครับได้5รายการถ้ายกเลิก debuff 1รายการนะครับก็จะได้เพิ่ม damage อีก 10% และการโจมตีออกไปนั้นนะครับจะสุ่มศัตรู2รายนะครับเกิดผลคู่แค้นนะครับต่อเนื่อง2รอบแต่ละรอบนะครับจะเกิดได้แค่สูงสุดได้แค่1ครั้งเท่านั้นนะครับในส่วนความหมายของคู่แค้นนั้นนะครับก็จะหมายถึงว่าผู้ที่ติดตั้งธนูหลี่กวางนะครับก็คือฝ่ายตรงข้ามนะครับ damage จะลดลง 20% และผู้ที่ติดตั้งธนูหลี่กวางฝ่ายเรานะครับ damage จะเพิ่มขึ้น 20% นั่นเองนะครับ และก็ทุกครั้งนะครับที่ปล่อยศร combo ออกไปนะครับ จะเพิ่มผลให้ตราทะลวงเมฆเพิ่มขึ้นอีก1ชั้นนะครับ ตลอดทั้งการต่อสู้เลยนะครับ และเมื่อสัญลักษณ์ถึง 3 ชั้นแล้วนะครับ ก็จะปล่อยศรทะลวงยอแสงออกไปนะครับ และจะทำการ reset ตราทะลวงเมฆเริ่มต้นใหม่เลยนะครับ การโจมตีท่าไม้ตายนั้นนะครับ มีโอกาสจะมองข้ามป้องกันได้ 30% นะครับ อัตราแม่นยำ อัตรา critical พลังโจมตี พลังป้องกันนะครับ และ damage จะเพิ่มขึ้น 30% และจะลดเลี่ยง damage ให้กับศัตรูนะครับที่ติดผลคู่แค้นนะครับต่อเนื่อง 2 รอบ ซึ่งก็หมายถึงว่าเลี่ยง damage ของศัตรูนะครับจะลดลงเลยนะครับ และนี่ก็เป็นสรุปนะครับของ skill และความสามารถของธนูหลี่กวางนะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูการใส่ธนูหลี่กวางกับแม่ทัพของเรานะครับ ว่าความสามารถของ skill นั้นนะครับจะตรงตามที่ระบุไว้หรือไม่นะครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบใน dungeon กันเลยนะครับ ในทางด้านศาสตราเทพนะครับ ก็ได้นำมาใส่ให้กับแฮโฮเอียนนะครับ ซึ่งได้จัดไว้ในตำแหน่งแรกนะครับ ก็เพื่อง่ายต่อการดู skill นะครับ เมื่อถึงตอนที่แม่ทัพออก skill นะครับ แม่ทัพนั้นจะออก skill ท่าไม้ตายออกไปนะครับ พร้อมกับ skill ศาสตราเทพด้วยนะครับ ถ้าหากลองสังเกตดูนะครับ แม่ทัพ2ตัวด้านล่างนะครับ ก็จะโดน skill ของศาสตราเทพนะครับ ลักษณะนั้นจะเป็นลูกศรพุ่งใส่นะครับ จะเห็นว่าทำ damage ได้ประมาณ 14,000 ล้านเลยนะครับ และศัตรูนั้นนะครับจะติดสถานะกระเด็นนะครับ ซึ่งเมื่อถูกโจมตีนะครับ แม่ทัพแถวเดียวกันจะได้รับ damage พิเศษ หากแม่ทัพแถวเดียวกันตายนะครับ ตนจะได้รับ damage พิเศษแทนนะครับ และก็จะได้รับสถานะฉีกขาดด้วยนะครับ เอฟเฟกต์เกราะทหารนะครับจะลดลง หากไม่มีเกราะทหารนะครับ จะได้รับ damage พิเศษแทนนะครับ จะเห็นว่าตัวอย่างนะครับใส่ให้กับแฮโฮเอียนนะครับ damage นั้นก็แรงเหมือนกันนะครับ ก็มาถึงการสรุปนะครับศาสตราเทพธนูหลี่กวางนั้นนะครับก็จะเหมาะกับแม่ทัพที่มีค่าจิตสังหารที่เริ่มต้นที่น้อยนะครับเพราะเมื่อสวมใส่ไปแล้วนะครับแม่ทัพนั้นจะสามารถออก skill ท่าไม้ตายได้ใน turn แรกเลยนะครับและเมื่อเราสวมใส่แล้วนะครับก็จะได้รับเกราะทหารด้วยนะครับซึ่งสามารถลด damage ที่ถูกโจมตีได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับแม่ทัพที่ทำ damage ได้ดีนะครับแต่มีลักษณะที่ตัวบางนะครับตายง่ายนะครับก็เหมาะสำหรับที่จะใส่ศาสตราเทพชิ้นนี้ด้วยนะครับและก็เป็นศาสตราเทพนะครับที่สามารถทำ damage ได้รุนแรงนะครับได้ถึง 2,000% เลยทีเดียวนะครับและเมื่อโจมตีศัตรู1แถวนะครับก็จะสามารถทำสถานะกระเด็นกับฉีกขาดนะครับให้กับศัตรูด้วยนะครับซึ่งสถานะกระเด็นนั้นนะครับก็จะทำให้แบ่ง damage ที่ทำได้นะครับไปให้กับเพื่อนในทีมด้วยนะครับซึ่งทำให้เพื่อนในแถวเดียวกันได้รับ damage พร้อมกับตนไปด้วยนั่นเองนะครับซึ่งถ้าหากไม่มีเพื่อนในแถวเดียวกันนะครับก็จะโดน damage คนเดียวเลยนะครับแรงขึ้นกว่าเดิมนะครับและศัตรูที่ติดสถานะฉีกขาดนะครับก็จะทำให้เกราะทหารที่มีอยู่นะครับอ่อนแอลงนะครับและสามารถลด damage ของเกราะทหารได้ด้อยลงไปนะครับถึง 15% เลยนะครับการโจมตีนั้นนะครับสามารถลดค่าจิตสังหารของศัตรูได้ถึง100แต้มเลยนะครับและยังสามารถยกเลิก debuff นะครับได้ถึง5รายการการยกเลิก debuff 1รายการนั้นนะครับจะเพิ่ม damage ให้กับแม่ทัพ 10% นะครับและยังมีโอกาส 30% นะครับที่จะสามารถโจมตีแล้วมองข้ามป้องกันด้วยนะครับและยังไม่หมดแค่นั้นนะครับยังสามารถทำให้ศัตรูนะครับติดสถานะคู่แค้นนะครับซึ่งจะหมายถึงว่าแม่ทัพนะครับที่สวมใส่ธนูหลี่กวางของฝ่ายตรงข้ามนะครับจะทำให้ damage ของแม่ทัพนั้นนะครับลดลง 20% นะครับและแม่ทัพของเราที่สวมธนูหลี่กวางนะครับก็จะได้เพิ่ม damage ถึง 20% ด้วยนะครับและนี่นะครับก็เป็นสรุปทั้งหมดนะครับของความสามารถและ skill ของธนูหลี่กวางนะครับศาสตราเทพแดงรุ้งนะครับ Gen 3 หากท่านชอบคลิปนี้นะครับก็ได้โปรดนะครับทำการกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับในการทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ